อุทยานพีพีสั่งเทศบาลเมืองกระบี่รื้อศิลปะยายสาออกจากแหลมริมเขาอ่าวนางหลังผ่านมาสองปีและหมดเวลาตามที่ขออนุญาตไว้จากเดิมแค่หกเดือน วันที่ สิบสี่ มกราคม หกสิบสี่ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าภายหลังจากที่ได้มีประชาชนและนักท่องเที่ยวให้ความสนใจเยี่ยมชมถ่ายรูปงานศิลปะยายสาที่บริเวณแหลมอ่าวนางตำบลอ่าวนางอำเภอเมืองจังหวัดกระบี่ผลงานศิลปะของคามิน เลิศชัยประเสริฐศิลปินชาวไทยที่ได้นำเสนอชิ้นงานดังกล่าวในงานศิลปกรรมร่วมสมัยนานาชาติไทยแลนด์เบียเนล กระบี่ สองพันสิบแปด ที่ผ่านมา ซึ่งเป็นตัวละคร ยายสา ภายในกล่องขนาดใหญ่จัดวางถ้ำไว้ริมหน้าผา บริเวณแหลมอ่าวนางต่อมาได้มีผู้คนไปเที่ยวถ่ายภาพกันเป็นจำนวนมาก บางส่วนก็มีการขีดเขียนและทิ้งขยะไว้ จากการสอบถามนายประยูรพงษ์พันธ์ หัวหน้าอุทยานแห่งชาติหาดนพรัตน์ธาราหมู่เกาะพีพีจังหวัดกระบี่กล่าวว่าชิ้นศิลปะยายสานั้นได้มีการขออนุญาตจากกรมอุทยานซึ่งมีระยะเวลาในการแสดงประมาณหกเดือนและทางเทศบาลเมืองกระบี่ ได้รับว่าจะเป็นผู้เรื้อถอนออกไปเอง แต่ปรากฏว่ายังไม่ได้รื้อจนเป็นข่าวโด่งดังขึ้นมา ตนก็ไปตรวจสอบและขณะนี้ได้แจ้งให้ทางเทศบาลเมืองกระบี่เข้าเรื้อถอนนำไปไว้นอกเขตอุทยานแล้ว คาดว่าจะรื้อในเร็วๆนี้ สำหรับชิ้นงานยายสาเป็นการสื่อให้เห็นถึง ยายสา หญิงสาวผู้ศรัทธารักเธอบูชาความซื่อสัตย์ด้วยการรอคอย สามีเธอล่องเรือสู่ท้องทะเลออกไปผจญภัยออกไปหาประสบการณ์ออกไปนานเท่าไหร่ไม่มีใครรู้ ออกไปแล้วกลับมาหรือเปล่าก็ไม่มีใครรู้ สิ่งที่รู้และพอจะจับต้องได้คือยายสารอาขาคนนั้นด้วยความหวังกับทะเลว่างเปล่า รอตั้งแต่เช้ายันเย็นเย็นยันค่ำวันแล้ววันเล่าวันแล้ววันเล่า ภาพสะท้อนจากงานจัดวางของคุณคามินจึงสะท้อนหลายสิ่งหลายอย่าง ตอบโจทย์ท้องทะเลนำเสนอมุมมองใหม่บนร่องรอยเก่า แต่ต้องมาเยี่ยมชมช่วงเย็นพระอาทิตย์ตกจะสวยงามมาก